กราบสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดวงดีแชนแนลจะนำท่านผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อเรื่อง วิธีแก้กรรมของคนที่เก็บเงินไม่อยู่ ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีแชนแนลเพื่อเป็นธรรมทาน และเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคน 5 นิสัยที่ทำให้เก็บเงินไม่อยู่นั้น ใครๆก็อยากมีเงินเก็บเยอะๆกันทั้งนั้น ทางเราก็ตั้งใจเก็บหลายครั้งแล้ว แต่ทำไมถึงเก็บไม่ได้สักที ใครๆทำให้เป็นแบบนี้ ที่เรายังเก็บเงินไม่ค่อยได้นั้น อาจจะเป็นเพราะสาเหตุต่อไปนี้ 1. หักห้ามใจตัวเองไม่ได้ ป้ายเซลล์ขอให้บอก เห็นของลดราคา ของจัดโปรโมชั่นพิเศษ ลิปสติกออกใหม่ คอลเลกชันนั่นนี่มาใหม่ แล้วอดใจไม่ไหว ก็ของมันต้องมี ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ ไม่รู้จะลดราคาอีกเมื่อไหร่ ทำให้ต้องควักกระเป๋าไปซื้อตลอด ตอนนี้มัวแต่ช็อปจนไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็งงแล้วงงอีกว่าเงินเดือนเพิ่งออก แล้วทำไมตอนนี้เหลือนิดเดียว แล้วก็ต้องมาบ่นกับตัวเองว่า นี่เงินเดือนหรือเงินทอน วิธีแก้คือ เราต้องไม่เป็นทาสการตลาด ไม่เป็นทาสโปรโมชั่น ถ้าจะให้ดีคือ list ของที่จำเป็นและอยากได้เอาไว้ อันไหนใช้ด่วน ส่วนอันไหนไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วพอของที่เราต้องการดันเซลล์ขึ้นมา ก็นี่แหละเวลาของฉัน ส่วนของชิ้นอื่นๆที่เราไม่ได้อยากได้ ต่อให้ลด 90% ซื้อมาก็ไม่คุ้ม เพราะเราจะไม่ได้ใช้ 2. ใช้ก่อนเก็บ เรามักจะคิดว่าเงินที่ได้มาหักค่าใช้จ่ายเท่ากับเงินเก็บ เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ แต่มันไม่ค่อยเหลือให้เก็บหรอกค่ะ คุณต้องเปลี่ยนสูตรเป็นเงินที่ได้มาหักเงินเก็บ เหลือค่อยเป็นค่าใช้จ่าย ต้องเก็บก่อนค่อยใช้ ย้ำ เก็บก่อนค่อยใช้ ได้เงินมาเท่าไหร่ หักเก็บไปเลย 10% เป็นอย่างต่ำ แล้วค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆ เป็น 20% 30% 40% 50% แล้วแต่ที่เราไหว และใช้ชีวิตไม่ลำบาก แล้วเงินที่เก็บไปแล้ว ห้ามเอาออกมาใช้โดยเด็ดขาด ยกเว้นเคสที่จำเป็นมาก วิกฤตแล้ว ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้จะทำให้ชีวิตอยู่อย่างลำบาก ก็สามารถเอาออกมาใช้ได้เป็นเคสๆไป 3. ไม่ตั้งงบในการใช้จ่าย ต่อจากข้อ 2 เมื่อเราเก็บก่อนใช้ไปแล้ว เราก็ต้องตั้งงบสำหรับการใช้จ่ายด้วยเช่นกัน เช่น ค่าใช้จ่ายจำเป็น 50% เราก็ต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรืออื่นๆ ให้อยู่ใน 50% นี้ ถ้าค่าใช้จ่ายเราชนเพดานที่เราตั้งไว้ แล้วเราก็ต้องยอมไม่ผ่อน ไม่ซื้ออะไรเพิ่ม แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้จ่ายเพิ่ม จริงๆ ก็อาจจะต้องใช้วิธีหารายได้เพิ่ม เพื่อให้เรามีงบการซื้อมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้จะทำให้เราคิดทบทวนกับตัวเอง ว่าอันไหนจำเป็นและต้องการจริงๆ เพราะเรามีโควต้าการซื้อของที่จำกัด อันไหนที่เป็นของที่เราไม่อยากได้ แต่สังคมบอกว่าของมันต้องมี เราก็จะไม่ซื้อไปเองอัตโนมัติ เพราะเรามีของที่อยากได้และจำเป็นกว่านั่นเอง และอีกงบที่สำคัญมากก็คือ งบช้อปปิ้ง เราควรตั้งงบไว้ เดือนหนึ่งช้อปปิ้งได้ไม่เกินเท่าไหร่ บางคนอาจจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่น จะช้อปปิ้ง 10% ของรายรับที่ได้มา ยิ่งรายรับมากก็สามารถช็อปได้มาก รายได้ 20,000 ช้อปปิ้งได้ 2,000 ถ้ารายได้ 50,000 ก็ช้อปปิ้งได้ 5,000 แล้วถ้ารายได้ 200,000 ล่ะ ช็อปไปเลย 20,000 โอ้โห แค่คิดก็มีความสุขแล้วใช่ไหม วิธีนี้จะเป็นแรงผลักดันให้เราอยากหาเงินเพิ่มด้วยพลังงานบวก และจะทำให้การหาเงินสนุกไปด้วย เพราะยิ่งหาเงินเพิ่มเท่าไหร่ ยิ่งได้ซื้อของที่อยากได้มากขึ้นเท่านั้น จะไม่เหมือนการทำงานหาเงินเพื่อเอามาใช้หนี้ แบบนี้เราจะเครียดและกังวลมากกว่าสนุก 4. บัตรเครดิต บัตรเครดิตจะกลายเป็นผู้ร้ายในโลกของการช้อปปิ้งไปเลย ถ้าเราหยุดตัวเองไม่ได้ บัตรเครดิตที่จริงมีข้อดีอยู่เยอะมาก เพราะมักจะมีโปรโมชั่นมาให้เราใช้จ่ายได้ประหยัดขึ้น มีเก็บแต้มเพื่อส่วนลด หรือแลกของมี cashback เงินคืนบ้าง บางทีก็มีโปรผ่อน 0% 10 เดือน บางทีก็มีให้ถึง 24 เดือนก็มี ช่วยให้เราได้ของที่จำเป็นมาใช้ก่อน โดยที่ไม่ต้องใช้เงินก้อน หรือถึงเวลาวิกฤต เราก็ยังอุ่นใจว่าเรายังมีเงินสำรองเพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายที่จำเป็น แนะนำว่าคนที่มีบัตรเครดิตเพื่อช้อปปิ้งนั้น ต้องมีวินัยในการบริหารเงินดีอยู่แล้ว วิธีง่ายๆคือ เปิดบัญชีขึ้นมา 1 บัญชี แล้วรูดช้อปปิ้งไปเท่าไหร่ โอนไปเก็บไว้ในบัญชีนี้เท่านั้น เมื่อถึงรอบบิล ก็นำเงินจากบัญชีนี้มาจ่ายเต็มจำนวน ย้ำว่าเต็มจำนวนเท่านั้น ถ้าเผลอจ่ายขั้นต่ำเมื่อไหร่ ดอกเบี้ยจะบานหนักมาก ดอกเบี้ยหนักขนาดที่ต้องลืมเรื่องเก็บเงินไปเลย เพราะต้องหาเงินมาใช้หนี้บัตรเครดิตทุกเดือนให้ได้ก่อน 5. ยังไม่รู้จักเครื่องมือสำหรับเก็บออมและลงทุน ข้อนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะจะทำให้เราเก็บเงินได้ถูกที่ลงทุนได้ง่าย และได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น หลายคนก็จะแนะนำให้เก็บเงินในรูปแบบของฝากประจำ เพื่อบังคับให้เราเก็บเงินทุกเดือน และไม่ให้ถอนออกมาใช้ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีสำหรับคนที่เริ่มสร้างวินัยในการเก็บเงิน วิธีแก้กรรมเก็บเงินไม่อยู่พลิกชีวิตได้ด้วยวิธีนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายท่านคงจะประสบปัญหา หรืออาการที่เรียกกันว่า กระเป๋ารั่ว เก็บเงินไม่อยู่ เข้ามือซ้ายออกมือขวากันมาบ้าง ทั้งๆที่บางคนก็มีอุปนิสัยในการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด อดออม แต่พอสำรวจเงินในกระเป๋ากลับไม่ค่อยมีเงินเหลือ หรือมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินนั้นๆ ออกไปอยู่ตลอด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้มีผลจากชาตินี้ แต่เป็นเพราะชาติที่แล้วเคยทำกรรมบางอย่างเอาไว้ และทำให้ต้องมาชดใช้กันในชาตินี้ ดังต่อไปนี้ เหตุเกิดจากกรรมเก่าทางพุทธศาสนาเชื่อว่ากรรมต้องมีสาเหตุ ผลแห่งวิบากกรรมหนักหนาแค่ไหน ให้ดูจากความยากลำบากในชีวิตปัจจุบัน เหตุผลที่ทำให้ชาตินี้คุณไม่สามารถเก็บเงินได้ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด อาจเป็นเพราะเหตุผลดังต่อไปนี้ 1. เคยยืมเงินใครมาแล้วไม่ยอมใช้คืน ทำให้เจ้าของเขาเป็นทุกข์ร้อนและอาฆาตพยาบาท 2. เอาทรัพย์ของหลวงหรือบริษัทมาใช้ที่บ้าน เช่น พวกที่ทำงานที่โรงพยาบาลก็แอบเอาสำลีกลับมา เอายากลับมา หรือเอาน้ำมันหลวงมาใช้ส่วนตัว 3. โกงเวลาทำงาน เช่น เข้างานสาย ออกงานก่อน แอบเล่นอินเทอร์เน็ตเวลาทำงาน 4. เงินเจ้านายเกินจริงหรือคดโกงเงินส่วนรวม ยิ่งเป็นเงินของแผ่นดินบาปยิ่งหนัก ต่อให้มีเงินเป็นพันล้านก็หมด 5. ขออย่างหนึ่งแต่เอาไปทำอย่างหนึ่ง เด็กบางคนขอเงินพ่อแม่ไปเรียนพิเศษ แต่เอาส่วนที่เหลือไปเที่ยวเล่น หรือใช้จ่ายส่วนตัว 6. ทำแท้งหรือมีส่วนร่วมในการทำแท้ง ถือเป็นการสนับสนุนการฆ่าสิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐ วิญญาณนั้นอาจจะตามอาฆาตทำให้ต้องเดือดร้อน ผลจากการทำชาติที่แล้วจะส่งผลมาชาตินี้ และผลที่ทำชาตินี้ก็จะส่งผลต่อชาติหน้า ถ้าไม่อยากเก็บเงินไม่อยู่ก็ควรเลิกพฤติกรรมเหล่านี้เสีย วิธีแก้ไขในทางธรรม 1. หมั่นทำทานตามกำลังทรัพย์ที่มี จะเป็นเงินมากหรือเงินน้อยก็ไม่สำคัญ อยู่ที่เงินบริสุทธิ์ ใจศรัทธาก็เพียงพอ จะหยอดตู้ทำสังฆทาน หรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ก็ได้ สำหรับคนที่เคยทำแท้ง หรือมีส่วนร่วม ควรถวายเสื้อผ้า ขวดนม ของเล่นเด็กไปให้ลูกที่ตายด้วย เพื่อให้เขาได้รับเป็นของทิพย์ไปใช้ในภพภูมิของเขา และให้อโหสิกรรมให้กับเรา ภายหลังการทำทานในแต่ละครั้งแล้ว ขอให้ตั้งจิตเป็นกุศลนึกถึงบุญที่ทำมาทั้งหมด แล้วอธิษฐานจิตว่า หากข้าพเจ้าเคยมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินทองกับผู้ใด หรือเคยทำทุจริตนำเงินทองใครมาโดยไม่ชอบธรรมในอดีตที่ผ่านมา ทั้งที่ข้าพเจ้าจำได้หรือจำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดี ด้วยผลแห่งทานที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในครั้งนี้ ขอให้หมดเวรหมดกรรม เรื่องเงินทองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป 2. รักษาศีลให้ครบทุกข้อ โดยเฉพาะศีลข้อ 2 ไม่ลักทรัพย์ และศีลข้อที่ 4 ไม่โกหก เพราะเป็นต้นเหตุที่จะทำให้เราเสียทรัพย์และความน่าเชื่อถือได้ นอกจากจะเป็นการป้องกันไม่ให้เสียทรัพย์เพิ่มแล้ว ยังเป็นทางมาแห่งทรัพย์เพิ่มด้วย การรักษาสัจจะโดยเฉพาะคนที่ทำมาค้าขายอย่าโกหกกับลูกค้าเด็ดขาด 3. ลดบ้างก็ได้สำหรับคนที่ค้าขาย ถ้าอยากให้เงินทองไหลมาเทมาสู่กิจการค้าขายของเราตลอดเวลา ให้ตั้งใจลดราคาให้ลูกค้าทุกครั้ง โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมาต่อรองราคา มีคนลองเอาไปทำแล้ว กิจการเจริญรุ่งเรืองแบบผิดหูผิดตา ทันตาเห็นเลย 4. หมั่นอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร หมั่นอุทิศส่วนบุญกุศลให้บ่อยๆที่สุด ทำให้เป็นประจำ และที่สำคัญก่อนจะแผ่เมตตาให้กับคนอื่น ต้องแผ่เมตตาให้ตนเองด้วย ตัวเองจะได้มีพลังงานมากขึ้น ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ เพราะการจะทำให้ชีวิตดีต้องซ่อมและสร้างไปพร้อมๆกัน แล้วคุณจะพบกับชีวิตที่มีความสุข แบ่งปันบุญกุศลนี้ให้แก่คนที่คุณรัก แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นทันที สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ